BossggAFK พีเซ ซีรีส์ Before After ซีซั่น1 EP ที่ 7 ตอนแรงงาน3/3ได้หยุดงานแล้วโว้ย
21 เชฟ
วันนี้เราลองมาทำอาหารกันดีกว่าว่าวันนี้อาหารจะเป็นไงลองทำต้มกับฉ่ายหน่อยแล้วกัน อ๋อ หอมซะเหลือเกิน เรามาทำต้มจับฉ่ายอีกรอบสักอีกรอบดีกว่าเนาะ น่าตื่นเต้นจังเลย
22 รปภ Before
สวัสดีครับผมนายรปภคนใหม่ในกระเพาชื่อว่า BossggAFK นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
After
สวัสดีทุกคนผมเป็นรปภคนเก่า ผมไม่ได้เมา ไม่ได้เมาจริงๆดูสิก็ผมไม่ได้เมาจริงๆไงเนาะเอ้ย โจนี่ว่า เรียกไปดีกว่า
23 พนักงานออฟฟุต เอ้ย ออฟฟิศ
วันนี้เป็นวันแรกเลยที่เรานั้นต้องมาทำงานออฟฟิศอันแสนทรหด วันนี้ต้องทำงานอะไรเนาะอ๋อขอบใจมากที่บอกว่าแต่ผมพูดกับใครวะ ทำไมทำงานมันเหนื่อยกันนะเนี่ย ทำไมเราต้องมาทำงานเก็บสถิติของเปอร์เซ็นต์ของช่อง BossggAFK ด้วยเนี่ยดูขอบตาตามตรงนี้สิดูไปเนี่ยไม่อยากทำงานจนเหนื่อยตายแล้วเดี๋ยว 14ทหาร ครับผมนายกองร้อยตรีวันนี้ผมจะมาทำงานทหารเป็นเวลา1วันครับผม สวัสดีครับทุกคนผมเป็นทหารคนเก่าอีกแล้ว ผมมียศนายยศพันร้อยเอกครับผมเฮ้ยวิกเพิร์ไป50 ครั้งไป25ไปรษณีย์
Before
พัสดุประสงค์ครับ ว่าแต่กล่องนี่กล่องอะไรเนี่ย
อาฟเตอร์
เอาวัสดุมาส่งครับผมขอบคุณมากครับผมว่าแต่ไปรษณีย์คนนี้นี่เขาเต็มปะเนี่ยเห็นเมาอยู่นะเนี่ย16ไรเดอร์
Before.
อาหารมาส่งครับผมขอบคุณมากครับคุณไรเดอร์ วันนี้ได้กินชีสเค้กแน่นอนเลย
อาฟเตอร์
เอาอาหารมาส่งครับผมขอบคุณมากครับ โอ้อะไรจะเป็นคออะไรขนาดนี้ได้เวลากินอาหาร เฮ้ยว่าแต่ทำไมมีแต่ของอย่างเงี้ย เฮ้ยไรเดอร์มันโกงดิว่า27 นักวิจัย
Before.
สวัสดีครับผมนักวิจัยคนใหม่วันนี้ผมนั้นจะมาวิจัยเรื่องเกี่ยวกับตัวของ BossggAFK นั้นมีสารอะไรอยู่ในร่างกายนั่นเองเหรอ
อาฟเตอร์
โอเคเดี๋ยวผมลองวิจัยคุณ BossggAFK ดีกว่าเนาะจากการวิจัยแล้วเนี่ยคุณ BossggAFK นั้นสามารถย่อยเหล็กภายในกระเพาะอาหารได้นี่มันเกินมนุษย์ปนาวแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ยโอเคมือของเขานั้นสามารถเป็นมือเหล็กได้ภายในร่างกาย มือเหล็กว้าว แล้วก็ภายในหน้าตาของเขาเนี่ยเขาสามารถตรวจจับสแกนร่างกายของแต่ละคนได้ว่าแต่ละคนนั้น ถ้าพูดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะติดเลทแน่นอน
28 นักพากย์ Before.
นี่นะไอเด็กใหม่ การพากย์การ์ตูนเนี่ยมันต้องพูดเร็วพูดชัดชัดค่อยชัดคำเข้าใจไหมกรอเรือก็เป็นกรอเรือกรอลิงก็เป็นกรอลิงพี่ครับออกเสียงรอเรือผิดนะฮะมันต้องออกเสียงว่า น้ำลายกระเด็น ส่วนรอลิงก็ต้องเป็น รอลิง เด็กใหม่แกรู้ป่าวว่าพี่คำพูดเมื่อกี้เนี่ยมันโดนพี่เต็มๆเลย
After.
เฮ้ยเด็กเก่าเราได้งานใหม่เลยเว้ยได้พากย์ซีรีย์ Before after ด้วยแล้วไหนสคริปต์ผมนะครับเฮ้ยเด็กเก่าเอาไปเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ พี่ มีร้อยกว่าหน้านี้เราจะพากย์หมดแล้วพี่รับรองว่าหมดแน่นอนพากย์หมดเหรอฮะเสียงหมดก่อนนี่แหละเนี่ยพากย์ไปร้อยกว่าหน้าเนี่ยเสียงก็จะเริ่มหมดแล้วเนี่ย
29 นักธุรกิจ Before.
จากที่เราดูมาแล้วเนี่ย ร้านนี้นะ ต้องเจริญมากขึ้นแน่นอนภายในอีก10 ปี10 ปีนั้นร้านนี้จะโดนสรรพากรเรียกไป10 ครั้ง
After.
เฮ้ย ร้านนี้เนี่ยนะมันต้องเจ๊งแน่นอนเลยไอ้ร้าน Before after เนี่ย
10 years later.
เฮ้ยไอ้ร้านไอ้10 ปีร้านนั้นนี่หว่าแล้วมันเจริญขนาดนี้ต้องเป็นหุ้นส่วนสักหน่อยแล้ว
ผ่านไปไม่กี่นาที
โดนตัดความหวังแล้วอ่ะอดได้เงินแล้ว
30 เซลส์ขายของ Before
พอจะมีเวลาสัก 2-3 นาทีไหมครับ ผมจะขอแนะนำสินค้าตัวนี้เลยครับผม สินค้าสิ่งนั้นคือช่อง YouTube ช่องชื่อว่า BossggAFK All Content Everything ไง จะเป็นช่องที่แบบโดยเขาจะมีคอนเซ็ปต์มาว่าเขาจะรวบรวมคอนเทนต์ทุกอย่างมาแล้วเขาจะมีคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ลับของเขาเองนั่นเองเนาะที่คนไทยอาจจะทำน้อยก็เป็นได้
อาฟเตอร์
พอจะมีสักเวลาสัก2-3 นาทีไหมครับนี่ผมมีสินค้ามาแนะนำนั่นคือปีตูปิดนั่นเองก็เป็นสินค้าที่ทำให้คนนั้นสงบจิตสงบใจ และฟินไปด้วยกันนั่นเองครับผม
จบ
เป็นไงกันบ้างสำหรับซีรีย์ Before After Season 1 EP ที่ 7 นั่นเองเนาะชื่อตอนว่าแรงงาน3/3 นั่นเองเนาะเป็นตอนที่เป็นตอนสุดท้ายสำหรับวันแรงงานแล้วนั่นเองเนาะเป็นสำหรับซีซั่นนี้เท่านั้นนะเว้ยอาจจะเป็นซีซั่นหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ <coughs> นั่นเองเนาะหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ใจพอผมกดแชร์ให้หนึ่งรู้กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่เนี่ยเนาะก็หากคนแก้ว่าการกดไลค์ไม่ตาได้พอคนเน้นคนมาคอมเมนต์หนึ่งการเม้นการแสดงความคิดหนึ่งเงี้ยเนาะส่วนนี้ไปแบบครับผมขอบคุณที่ติดตามชมตั้งแต่ <coughs> EP ที่ 5 ตอนแรงงาน 1/3 EP ที่ 6 ตอนแรงงาน 2/3 EP ที่ 7 แรงงาน2 เอ้ย 3/3 นี่เนาะสวัสดีบ๊ายบายครับผม คงจะทำอีกนานอีกจ้าเอ้ยไม่ใช่คงจะไม่ทำอีกนานอีกจ้า <laughs>